สวัสดีค่ะทุกคน โบ๊ทดูหนังเรื่องหนึ่งนะคะ หนังฝรั่ง เป็นหนังรักโรแมนติก ตอนจบเศร้านะคะ หนังชื่อว่า Me Before You ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ แล้วอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปหาดูนะคะ Me Before You ค่ะ แล้วหนังเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องวันนี้ยังไง ฟังกันดูนะคะว่ายังไงเพราะยังรู้สึกเศร้าไม่หายเลยตอนเนี้ย เมื่อคืนคิดเรื่องเนี้ย นอนไม่หลับเลย คิดอยู่ในหัวทั้งคืนเลย เป็นเรื่องของผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะคะโบ๊ทหาข้อมูลเพื่อจะมาคุยในช่องนี้แหละ โบ๊ทก็ search เมียฝรั่งนะคะ แล้ววิดีโอนี้ก็ขึ้นมาหัวข้อบอกว่าอยู่ด้วยความเสียใจเจ็บปวดหัวใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เพราะสามีเป็นโรค เอ แอล เอส นะคะ โรค เอ แอล เอส ก็คือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ หรือโรคที่พุ่มพวงเป็นแล้วก็เสียชีวิตนะคะโบ๊ทก็เข้าไปฟังเขาเล่านะคะ ฟังแล้วโบ๊ทรู้สึก จุกอกเศร้าด้วยนะคะ ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะแต่ฟังเขาแล้วอะเศร้ามากๆอะโบ๊ทก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเขาไปนะคะ เขาเล่าถึง เหตุการณ์ที่สามีเนี่ยนะตัดสินใจว่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เพราะว่าทนความเจ็บปวดไม่ไหว คือเขาเป็นถึงขั้นไหนเนี่ยโบ๊ทไม่รู้ในระดับของโรคอะนะโบ๊ทไปอ่านข้อมูลมาเล็กน้อยนะ แต่โบ๊ทไม่รู้ระดับของโรค ผู้หญิงเนี่ยบอกว่าสามีเขาที่เป็นอยู่เนี่ย รักษาไม่ได้ แล้วสามีเนี่ยมีความทรมาน เวลาเขานอนเนี่ยเขาจะเจ็บหน้าอก ก็เลยคิดว่านะ จากที่โบ๊ทไปอ่านข้อมูลมาเนี่ย สามีเขาเป็นถึงขั้นที่มีความผิดปกติภายในด้วยนะ สรุปก็คือสามีเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะให้ทางหมอฉีดยาให้ตายอ่ะโบ๊ทนึกถึงตอนที่โบ๊ทพาแมวอ่ะ ไปฉีดยาให้เขาตายอ่ะโบ๊ทรู้สึกแย่และเสียใจมากๆ แล้วนี่คนทั้งคน คนที่ดูแลอยู่คือภรรยาเนี่ยดูแลอยู่เนี่ยแล้วก็รอวันว่าเขาจะไปเมื่อไหร่นะเขาก็ทำให้ดูอันเนี้ยทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็เอาข้าวของอะไรมาไว้ที่บ้านนะนะเพราะสามีบอกว่าจะตายที่บ้านจะไม่ตายที่โรงพยาบาลก็เลยมาจัดแจงอะนะแล้วเขาก็พูดเล่าถึงว่าต้องไป จองทำพิธีหลังจากเสียชีวิตแล้วอะไรเนี่ยนะเขาเล่าหมดเลยนะคะก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ละกันใครที่สนใจอยากรู้นะคะตอนที่โบ๊ทเข้าไปฟังนะคะโบ๊ทดูแค่สองคลิปโบ๊ทไม่ไหว รู้สึกเศร้าอ่ะ ตอนแรกอ่ะโบ๊ทนึกของโบ๊ทเองว่าไม่น่าทำวิดีโอมาเลยอ่ะ แล้วคิดอีกทีนึงก็คือเขาอ่ะทำออกมาเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนที่มีคนในครอบครัวเป็นโรคนี้เนี่ย จะรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ จะทำให้ดีกว่าสามีเขาเป็นอยู่นะ สามีเขาตอนนี้ให้อาหารทางสายยางนะคะ โอ้ยเศร้า ตั้งแต่เมื่อคืนนอนไม่หลับนึกถึงเขาด้วยแหละ แล้วโบ๊ทอะนึกถึงมิสเตอร์ขนาดมิสเตอร์เนี่ย ตอนเนี้ยเขาก็ยังจิตใจไม่ปกติตั้งแต่พี่ชายเขาเสียนะโบ๊ทก็คอยดูแลเขาอยู่แล้วเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ยเข้มแข็งมากๆ เขาบอกเขาร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ ก็ดูแลกันไปเพียงแต่รอว่าสามีอ่ะจะเปลี่ยนใจไหม คือเขาก็จะมีคุณหมอจิตวิทยามาคุยนะ เผื่อสามีจะเปลี่ยนใจสู้ยังไม่ต้องฉีดยาให้เขาเสียชีวิตไง คือสู้ต่อไปสู้กับความเจ็บป่วย อยู่ไปจนกว่าเขาจะจากไปด้วยตัวเองไง ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ยโบรู้สึกบอกไม่ถูกอ่ะ แบบเสียใจนึกไปถึงคนที่ยังอยู่อะนะ คือเขาดูแลกันอยู่แล้วอยู่ๆก็ต้องปล่อยเขาไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ย อุ้ยโบนึกถึงตอนพาน้องแมวไปอ่ะโบเล่ามิสเตอร์ฟังไง มิสเตอร์บอกว่าเหมือนกับตอนพี่ชายเขาตอนที่พี่ชายเขาเนี่ยอาการไม่ดีอ่ะ ทางโรงพยาบาลก็มีข้อเสนอจะได้ให้เขาไปแบบสบายๆไง ก็จะทำแบบนี้ให้ แต่ทางญาติญาติไม่ยอมไง สุดท้ายก็ไม่ได้ทำกับพี่ชายนะ พี่ชายก็จากไปด้วยธรรมชาตินะคะ ก็คือไปเอง มาเล่าให้ฟัง รู้สึกเห็นใจทุกๆคนเลยนะคะ ที่อยู่ในช่วงชีวิตที่ยากอะโบ๊ทก็พยายามสรรหาคำพูดนะ ว่าเอ๊ะจะพูดว่ายังไงดี เป็นช่วงชีวิตที่ยากนะคะ เห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ใครที่ยังหาอยู่นะคะ หาสามีฝรั่งอยู่เนี่ย ก็หากันต่อไปนะคะ ดูดีๆ เลือกดีๆนะคะ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงก็หมั่นฝึกฝนเรียนรู้นะคะ คุณอย่าคิดว่าใช้แอปก็ได้ ใช้แอปตลอดชีวิตไม่ได้คุณ แล้วเมื่อคุณไปอยู่กับสามีคุณเนี่ย คุณสื่อสารกับเขาทุกวี่ทุกวัน แล้วคุณก็จะใช้แอปตลอดเวลา มันน่าจะมีความหงุดหงิดไหม <laughs> จะสื่อสารกันที ต้องรอแอปเดี๋ยวก่อนเงี้ย ถ้าคุณไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอ่ะ คุณก็ต้องออกไปพบปะผู้คน ไปทำงานไหม ไป ซื้อของไหม หรือทำกิจกรรมอื่นๆที่ต้องใช้ชีวิตอ่ะ คุณก็ต้องสื่อสารกับคนอื่นนะ คุณอย่าคิดว่ามีแอปแปลภาษาสบายไม่นะคะ และแอปแปลภาษาก็ไม่ได้แปลถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ อีกคนก็พูดกันมาเยอะแยะแล้วแหละโปรดรู้นะคะโปรดก็มาพูดให้อีกหนึ่งเสียงนะคะว่าอย่าพึ่งแอป <laughs> นะคะ ต้องฝึกฝนเรียนรู้ ใช้ความสามารถตัวเองนี่ดีที่สุดนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่ อยู่ในช่วงชีวิตที่ยากนะคะ เหมือนกับเรื่องที่เล่าให้ฟังตอนต้นวิดีโอ ขอให้ทุกคนมีความสุขไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ